ครับ แม่ครัวก็ลงงานแต่เช้านะครับนี่ นะลงงานแต่เช้า นะเพื่อจะได้จัดนำส่งให้กับนะน้องๆทหารที่อยู่แนวหน้านะครับก็เตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอยู่แต่เช้ายันรุ่งนะครับ ไม่ยอมไปไหนเพราะว่าลูกก็ไม่มีนะครับผัวก็ไม่มี <laughs> ไม่เออนี่นะครับดูนะครับเนี่ยไม่มีภาระใดๆนะครับ นะได้มาช่วยโอ้โห ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับอันนี้มีโยวสันเพิ่นยันหัวเพิ่นหูจัก <laughs> นี่นะครับโอ้ย เอ่อ ขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ได้สนับสนุนมาถึงมือแนวหน้าน้องๆทหารได้กินอย่างแน่นอนนะครับ ได้กินอย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับ นี่ครูแนนก็มานึ่งข้าวเองไม่ไหม้แน่นอนนะครับเพราะว่าน่ะหลวงพ่อนะครับท่าน น่ะ กับ อ่า อาจารย์โล่นะครับนี่ท่านได้กำชับนะอย่างดีนะครับ นะให้ดูแลแล้วก็ข้าวข้าวเหนียวนึ่งข้าวข้าวใหม่ นี่นะฮะข้าวใหม่นะครับขอบคุณนะครับท่าน ครูบาเจ๋งนะครับที่อยู่ ภูเขียวได้นำส่งข้าวแล้วก็ญาติโยมนะครับได้รวมได้ร่วมกันนะครับนำข้าวมาก็ได้เอาขึ้นไปที่แนวหน้าในส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ทำอาหารนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนก็เรียนเชิญได้เลยนะครับแต่ต้องโทรมาด้วยตัวเอง